ใครกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้รวย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สิบ นะคะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ดีๆ แล้วก็แม่นยำด้วยนะคะ คนวันอาทิตย์ขอสามใบค่ะ อ่า Tower นะคะ ใบแรก สี่เหรียญนะคะ แล้วก็เด็กถือดาบนะ วันนี้คนวันอาทิตย์นะคะ ต้อง อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ บางคนก็อาจจะเกิดขึ้นไปแล้วนะ อาจจะพบเจอเรื่องตกอกตกใจสักนิดนึงนะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ ไม่ได้คาดคิดล่วงหน้าเกิดขึ้นกับคุณเองนะคะ นะ หรืออาจจะไปเดินทางผ่านแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนอื่นนะคะ เราไปพบเจอพอดีก็ตกอกตกใจนิดนึงนะคะ การเงินก็ อ่า เรียกว่าแบ่งสรรปันส่วนนะคะ ต้องแบ่งสรรปันส่วนในการใช้จ่ายให้ดีนะคะ วันนี้อาจมีเรื่องต้องเดินทางนะคะ ด่วนๆนะ หรืออาจจะได้พบเจอบริวารนะคะ หรือว่าคนที่ อ่า เรียกว่าค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองสักนิดนึงนะคะ หรือว่าดื้อๆรั้นๆหน่อยไม่ค่อยฟังใครนะคะ ก็พยายามอย่าเข้าปะทะนะคะ อ่า ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่า อาจมีเรื่องการเดินทางนะคะ หรือการเฟดออกมานะคะ หรือการต้องจบนะคะ กับอะไรบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ สามใบนะคะ วันจันทร์มี Emperor นะคะ มี King ไม้เท้านะคะ มีสามไม้เท้านะคะ คนวันจันทร์ดูท่าทางแล้วเรื่องการงานจะโดดเด่นนะคะ หน้าที่ตำแหน่งการงานนะคะ ดีเยี่ยมเลยนะคะ ตอนนี้ใครที่มีงานประจำทำอยู่หรือว่า อ่า บางคนเนี่ยได้รับตำแหน่งใหม่ๆนะคะ นะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ดีขึ้นนะคะ อาจจะผ่านมาแล้ว หรือว่าถ้ายังไม่ได้ก็อาจจะแบบว่าเรื่องของการงานเนี่ยมีความมั่นคงดีมากนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ยังเล็งเห็นด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ย อ่า เรียกว่า อยู่ในสายตานะคะ แล้วก็ อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้ใหญ่ก็คือแบบเราอยู่ในสายตาผู้ใหญ่อะเนาะนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็เมตตาเอ็นดูนะคะ นะ อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าการขยับขยายนะคะ หรือว่า อ่า เรียกว่ามองลู่ทางนะคะ การเจริญเติบโตหรือว่าเจริญงอกงามในหน้าที่การงานนะคะ ที่ดีขึ้น อาจมีเรื่องของการวางแผนงานใหม่ การเดินทางใหม่นะคะ หรือว่าแผน อ่า โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นนะคะ อ่า ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง เหนื่อยหน่อยนะคะ ต้องอดทนหน่อยนะ เขาบอกอย่างนี้นะคะ ให้ใช้ความอ่อนน้อมนะคะ สยบความเคลื่อนไหวทุกอย่างแล้วคุณจะชนะทุกสิ่งนะคะ นะ ช่วงนี้เหนื่อยนิดนึงนะคะ ต่อไปคนวันอังคารนะคะ วันอังคารมากับเมจิกเชียนนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ และหนึ่งดาบไพ่ดีจัง นะคนวันอังคารช่วงนี้ออร่าดีนะคะ เครดิตดีนะคะทำอะไรก็ อ่า เรียกว่าผู้คนสนับสนุนคุณนะคะ ให้ความเชื่อถือศรัทธานะคะนะอ่าช่วงนี้เสน่ห์ดีนะคะนะแล้วก็ทำอะไรก็มักจะสำเร็จนะคะ พูดอะไรใครก็เชื่อนะคะนะได้โชคได้ลาภนะคะ หรือว่าได้พบรักพบเจอคนถูกใจนะคะนะหรือได้รับความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะเขาบอกปัญหามันคลี่คลายนะคะนะอุปสรรคก็คลี่คลายด้วยเช่นกันขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะ อ่ามีเรื่องของต่างถิ่นแดนไกลหรือการรอคอยอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นข่าวจากทางไกลก็ได้นะคะ มีอาจจะมีอ่าหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของการวางแผนการเดินทางนะคะนะในอนาคตนะคะ อันใกล้นะคะ เรื่องการงานก็ดีนะคะ อ่าต่อไปคนวันพุธนะคะ วันพุธยังมากับสิบดาบนะคะ เด็กอ่ะแล้วก็หกถ้วยนะคะ แล้วก็เดอะมูนนะคะ ช่วงนี้คนวันพุธนะคะ อาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ความทุกข์อกทุกข์ใจหรือว่าทุกข์กายด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ยังมีการดูแลนะคะ ซึ่งกันและกันกับบริวารเป็นอย่างดีนะคะ มีเรื่องของความฝันหรือว่าความคิดวิตกกังวลมากจนจนเกินไปนะคะ อาจจะคิดเกินเบอร์ก็ได้นะนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษเรื่องการเงินยังดีอยู่นะคะ มีเงินเข้านะคะ แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายด้วยนะคะ ต้องประคับประคองก็จะมีจะได้มีใช้กันนานๆนะคะ อ่ะต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ หนึ่งดาบค่ะ อ้าวคิงเหรียญมานะ วันพฤหัส แล้วก็สุดท้ายเป็น ห้าดาบนะคะเขาบอกว่าของคนวันพฤหัสนะคะเขาบอกว่าคุณเนี่ยนะตอนนี้นะคะ เหมือนกำชัยชนะแล้วนะนะคะที่ผ่านมาอาจจะแบบว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ หรือว่ามีอุปสรรคมากนะคะ แต่ว่ามันคลี่คลายแล้วล่ะนะ ได้ไพ่ตัวนี้เป็นอ่าไพ่ตัวตนด้วยนะคะหนึ่งหนึ่งดาบอย่างนี้นะนะคะ ก็คืออ่าทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีค่ะนะคะ จะเริ่มมีชัยแล้วนะ จะมีความอ่า ดีขึ้นนะคะ ทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นแล้วนะคะ เรื่องของทรัพย์สินนะคะ ก็ดีนะคะ เรื่องของการเงินดีนะคะ หรือว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็คือว่าปรึกษาผู้ที่ให้อ่าผู้ที่มีอำนาจทางการเงิน หรือว่าคนที่เขามีทรัพย์เยอะๆเนี่ยนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่เขาอ่ามีทรัพย์เนี่ยนะคะเขาก็จะให้ความช่วยเหลือนะคะนะแต่ว่าเรื่องของภาระหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ยังคงต้อง อ่าเก็บทำนะคะ เรียกว่าต้องเช็ดล้างอยู่เพียงลำพังนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่อยๆทำไปนะคะ คุณทำได้อยู่แล้วนะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงนะคะ งานดีค่ะนะคะ ก็คืออาจจะมีเรื่องดีดีเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ในที่ทำงานหรือว่าเรื่องการงานนี่แหละนะคะ มันจะมีความเรียกว่ามั่นคงนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะอ่ะต่อไปคนวันศุกร์ค่ะ คนวันศุกร์มี The Moon นะคะ มี Hermit นะ แล้วก็มี Devil นะคะ มาเป็น dark หมดนะคะนะสาย dark นะคะวันศุกร์ ก็คือช่วงนี้นะคะมีลางสังหรณ์มีความฝันมีความเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่ามีอาจจะมีความฝันนะคะหรือว่าความวิตกกังวลก็ได้นะบางคนอาจจะเครียดนะคะบางคนอาจจะคิดมากแต่บางคนเนี่ยก็คือมีความฝันนะคะบางคนฝันถึงสิ่งลี้ลับด้วยนะคะนะฝันถึงสิ่งที่อาจจะเป็นเรียกว่า อ่าคนแก่ฝันเห็นคนแก่ฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทางฝันเห็นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าอาจจะเป็นอ่า เรียกว่าสิ่งที่มองไม่เห็นเหนือเหนือธรรมชาติอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมีการสื่อสารอะไรใดๆเกิดขึ้นนะคะนะแล้วก็มี Devil นะคะ Devil เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของความ dark ความดำนะคะซึ่งซึ่งเนี่ยไพ่คุณสังเกตดูไหมว่ามันเป็นกลางคืนหมดเลยเป็นความมืดนะคะเป็นความสลัวไม่มีแสงนะคะนะแต่ก็ยังมี Hermit นะคะ Hermit เนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความดีนะคะความปราชญ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาคู่กับ Devil อย่างเงี้ยนะดิฉันก็ยังจะบอกว่าคุณต้องพยายามที่จะแบบว่า เป็นเป็น Hermit นะคะพยายามที่จะเป็น Hermit นะอย่าเป็น Devil นะคะแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้น Hermit เขาเป็นยังไงเขาเป็นคนที่ใช้สตินะคะสัมปชัญญะนะคะหา ช่องทางหรือหาทางออกด้วยความฉลาดนะคะแล้วก็คุณธรรมนะคะนะอ่าแต่ว่าถ้า Devil เนี่ยคือแต่ตรงกันข้ามนะคะตามใจตัวเองนะคะแล้วก็ทำอะไรในเรื่อง dark ๆก็จะขึ้นนะคะ passion เยอะนะคะประมาณนี้นะคะความอยากได้อยากมีสูงนะคะทีนี้มาคู่กันอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็อยากจะให้คุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก็แล้วแต่ให้คิดให้คิดถึงที่ที่ฉันพูดว่าอ่าเราต้องทำในสิ่งที่มันมีคุณธรรมนะคะถ้าหาทางออกเนี่ย มันไม่มีตัวไหนที่ออกได้นะคะนอกจาก Hermit นะ Hermit เขามีตะเกียงนะคะนะออกจากความมืดหรือหาทางออกได้นั่นเองนะคะมีในมือมีไม้เท้านะคะซึ่งหมายถึงความมั่นคงนะคะนะ อ่าส่วนตัว Devil เนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้คุณทำอะไรในเรื่องที่แบบมันเป็น dark dark เทาๆเนี่ยมันจะขึ้นมากๆนะคะก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะอืม ก็อย่าให้ด้านมืดมันมันแสดงแสดงมากอะค่ะมัน action เยอะนะคะก็พยายามสะกดสะกดมันไว้นะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษคนวันศุกร์นิดนึง อ่าอ่าได้พบเจอพบกับกัลยาณมิตรนะคะหรือว่าคนรักคนถูกใจนะคะหรือมีคนนำสิ่งดีๆมาให้ก็ได้นะแลกถ้วยกันอย่างนี้นะคะถ้าไม่สบายป่วยอ่ะพูดถึงป่วยได้ไหมได้นะเพราะว่ามันมีความมืดดำนะคะถ้าป่วยต้องไปหาหมอแล้วก็จะหายนะคะนะอ่าตัว Devil เนี่ย ถ้าถามว่าเป็น เป็นโรคภัยได้ไหมเป็นได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณรู้สึกไม่ค่อยดีผิดปกติในร่างกายต้องรีบไปหาหมอนะคะ จะได้เจอหมอดีๆเก่งนะ คนวันเสาร์นะคะ Temperance นะคะ เด็กถือดาบนะคะ และเด็กถือถ้วยนะคะ เขาบอกว่าคนวันเสาร์นี่นะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการ active นะคะ ไม่หยุดอยู่นิ่ง มีพลังงาน มีการถ่ายเทนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ นะ อาจเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือการที่ต้องทำอะไรเพียงลำพังนะคะ นะ จากที่จากถิ่นนะคะ ไปเดินทางไปเรียกว่าไปทำภารกิจนะคะ mission ก็ นะคะทำได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเก่งนะคะ อาจจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จาก กัลยาณมิตรนะคะ หรือว่าบริวารนะคะนะหรือมีคนนำข่าวดีโชคลาภมาให้นั่นเองถือปลาถือถ้วยใส่ปลามาให้แบบนี้นะคะนะหรือได้พบเจอกับคนที่เรียกว่ามีอายุน้อยกว่านะคะ หรือว่าลักษณะเหมือนเด็กนะคะรูปร่างเล็กหน้าเด็กผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลักษณะนิสัยอุปนิสัยร่าเริงสดใสนะคะ ก็เป็นได้ ขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะ อ่าเรื่องของการงานนะคะ ก็ยังมีความมั่นคงดีนะคะ หรือว่ายังสามารถทำได้ดีอยู่นะคะ ถึงอ่ามันจะมีเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าคุณยังสามารถที่จะ control มันได้อยู่นะคะอ่า จบแล้วนะคะสำหรับคนทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ